ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้ว ตอนที่287โอสถทรงพลัง1หึง ท่ามกลางเสียงบินหึ่งๆของยุงหลี่ฉางโซ่ได้ยินถึงความตั้งใจที่จะตรวจสอบบางอย่างและความขลาดกลัวดูเหมือนว่ายุงเลือดตัวน้อยนี้จะลำบากใจมากแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรนอกจากบินวนรอบๆหลี่ฉางโซ่สองครั้งแล้วร่อนลงมาเกาะที่ริมหูอย่างระมัดระวัง แน่นอนว่าย่อมเป็นผู้บำเพ็ญเหวินจิงกลับมาอีกครั้งเพื่อรายงาน นอกจากนี้ยังเป็นยุงเลือดตัวเดียวกับที่เจ้ากงหมิงค้นพบและซัดพลังระเบิดใส่มาก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าหลี่ฉางโซ่ย่อมรู้ดี เพื่อที่จะส่งข่าวให้เขาทันเวลาผู้บำเพ็ญเหวินจิงจึงใช้ยุงเลือดให้กัดฝูงปลาทะเลในน่านน้ำทะเลทางตอนใต้ของเมืองอันสุยและใช้วิญญาณที่อ่อนแอของปลาทะเลเป็นอาหารหล่อเลี้ยง เมื่อมีเรื่องสำคัญที่ต้องรายงานยุงเลือดจะกินวิญญาณของปลาทะเลและรีบออกจากทะเลทักษิณทันที พลังเวทของผู้บำเพ็ญเหวินจิง แม้จะทำร้ายความสงบสุขของสวรรค์แต่ก็ต้องบอกว่ามันสะดวกกว่าตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ของข้าจริงๆ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือการรักษาประสิทธิภาพของต้นไม้ นายท่านเสียงของผู้บำเพ็ญเหวินจิงดังไปถึงในใจของหลี่ฉางโซ่อย่างไม่สบายใจเล็กน้อย ผู้บำเพ็ญเหวินจิงสหายเต๋าสองคนที่กำลังดื่มชาอยู่ที่นี่ในตอนนี้บังเอิญว่าหนึ่งในนั้นทำร้ายเจ้าโดยไม่ตั้งใจหลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างอ่อนโยนว่าต้องขออภัยจริงๆที่ข้าก็ไม่อาจชี้แจงตัวตนของเจ้าให้พวกเขาฟังได้เช่นกัน ยุงตัวน้อยกระพือปีกของนาง ในขณะนั้นผู้บำเพ็ญเหวินจิงซึ่งอยู่ในถ้ำในดินแดนเทวะประจิมอดจะกลอกตาไม่ได้นั่นหมายความว่าอย่างไรกัน เขาทำให้ข้าตกใจกลัวก่อนแล้วค่อยปลอบหรือ วิธีเฉยๆแล้ว เขาคิดว่าจะล่อหลอกข้าผู้บำเพ็ญเหวินจิงราชินีผู้สง่างามแห่งเผ่ายุงโลหิตปีกดำได้ง่ายๆเช่นนั้นหรือ แน่นอนว่า ข้าจะ จากนั้นผู้บำเพ็ญเหวินจิงก็ใช้ประโยชน์จากยุงเลือดเพื่อดูภาพภูเขาแม่น้ำที่แขวนอยู่ตรงกลางห้องโถงด้านหลังแล้วนึกถึงภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้และกลิ่นอายของผู้แข็งแกร่งที่ชั่วร้ายที่เคยจับนางมาก่อนหน้านี้ ผู้ที่ค้นพบยุงเลือดของนางและสังหารมันทันทีเมื่อครู่ก่อนนี้คือชายชราที่จู่ๆก็ล้มตัวลงนอนอยู่ตรงหน้านางในวันนั้นเจ้าเฒ่าผู้นั้น ผู้บำเพ็ญเหวินจิงย่อมไม่พลาดอย่างแน่นอนต่อให้เขากลายเป็นเถ้าถ่าน นางก็ยังจำคนผู้นั้นได้ ในขณะนั้นผู้บำเพ็ญเหวินจิงมั่นใจอย่างยิ่งว่าคนผู้นั้นคือเจ้ากงหมิงศิษย์ชั้นนอกคนโตแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียซึ่งได้รับฉายาว่าผู้ทรงคุณธรรมสูงเทียมฟ้า แล้วการกระทำเช่นนี้ยังคงเรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรม เฮ้ยศิษย์สำนักบำเพ็ญเต๋าช่างดูร้ายยิ่งและยังมีจิตชั่วร้ายจริงๆอาโลกบรรพกาล ผู้บำเพ็ญเหวินจิงจะสบทกลด่าในใจทว่าก็ไม่กล้าเผยอารมณ์ของนางออกมาและยังคงแซงทำเป็นเสียใจต่อไปเพื่อลดระดับการป้องกันตัวของเทพแห่งท้องทะเลที่ทีต่อนางหลี่ฉางโซ่ถือถ้วยชาและกล่าวอย่างกันเองว่าคราวนี้มีเรื่องอะไรสำคัญมากหรือไม่ นายท่านทำให้สำนักบำเพ็ญประจิมพ่ายแพ้ในครั้งนี้ศิษย์ของจอมปราชญ์ทั้ง6คนล้วนถูกเจ้ากงหมิงเพียงคนเดียวหยุดเอาไว้ได้ทำให้สำนักบำเพ็ญประจิมต้องล้มเหลวและเสียทหารปีศาจไปมากมายอย่างสูญเปล่า บอกสิ่งที่ข้าไม่รู้มา เจ้ากะยุงน้อยขยับเข้ามาใกล้แล้วกระซิบสองสามคำหลี่ฉางโซ่ค่อยๆขมวดคิ้วหนักขึ้นแล้วโบกมืออย่างรวดเร็วให้ผู้บำเพ็ญเหวินจิงล่าถอยออกไปเอง ขณะที่ยุงโลหิตกำลังจะทำลายตัวเองทันใดนั้นหลี่ฉางโซ่ก็นึกถึงบางสิ่งขึ้นมาได้และกล่าวอย่างอ่อนโยนว่าคราวนี้เจ้าส่งข่าวได้ดีเจ้ามีส่วนในการปิดล้อมวังมังกรอย่างมากเมื่อไม่กี่วันก่อนขณะที่เจ้าอยู่นอกวังมังกรข้าก็อยู่ข้างๆปรมาเต่าผู้และท่านปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้แล้วเช่นกันว่าบัดนี้เจ้ากำลังทำงานให้กับสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินและย่อมไม่สังหารเจ้าทันทีเมื่อเขาเห็นเจ้าในอนาคต ผู้บำเพ็ญเหวินจิงตะลึงงันทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น และก่อนที่นางจะทันได้ถามอะไรอีกยุงเลือดก็ระเบิดแตกเป็นเสี่ยงๆจนกลายเป็นสายละอองโลหิตที่กระจายแล้วสลายไปอย่างรวดเร็ว ในเคหาสน์ถ้ำนั้นผู้บำเพ็ญเหวินจิงนั่งตัวตรงและหายใจถี่ระรัวอย่างมิอาจอธิบายได้ ดวงตาดุจตาหงของนางค่อยๆลืมขึ้นอย่างช้าๆใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางเผยกลิ่นอายของความอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิหนึ่งออกมาทันที นางอดจะอยากยิ้มมุมปากขึ้นอย่างไม่อาจควบคุมได้และส่งเสียงพึมพำเบาๆออกมา เขาเห็นราชินีเช่นข้าหรือไม่เล่า ผู้บำเพ็ญเหวินจิงคายกลิ่นหอมติดปากออกมาสองไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ในไม่ช้า นางก็มีท่าทางสบายใจขึ้นมาอีกครั้งจากนั้นก็ค่อยๆล้มตัวลงนอนช้าๆแล้วเล่นกับหุ่นยุงเลือดที่นางกระจายออกไปอยู่ในทั้งสี่คาบสมุทร นางต้องทำในสิ่งที่สำนักบำเพ็ญประจิมสั่งการและยังต้องให้ข้อมูลแก่คำแนะนำแก่สำนักบำเพ็ญเต๋าหยินอีกด้วย ไม่รู้ว่าที่สำนักบำเพ็ญเต๋าหยินต้องการสิ่งใดจึงให้ข้าแฝงตัวอยู่ในสำนักบำเพ็ญประจิมต่อไป ผู้บำเพ็ญเหวินจิงรู้ดียิ่ง สำหรับจอมปราชญ์เทพแล้ว นางเป็นเพียงมดที่แข็งแกร่งกว่าตัวอื่นๆเล็กน้อยสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินจะไม่ยอมให้นางวางแผนร้ายต่อต้านจอมปราชญ์เทพแห่งสำนักบำเพ็ญประจิมทั้งสองคน อย่างมากที่สุดก็จะให้นางทำงานสกปรกเช่นการลอบสังหารในบางคราว และในท้ายที่สุดแล้วสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินและสำนักบำเพ็ญประจิมก็ไม่ต่างกันนักที่เรียกว่าสำนักบำเพ็ญใหญ่นั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ผู้บำเพ็ญเหวินจิงเลียริมฝีปากสีแดงของนางในขณะที่ดวงตาก็ยิ่งดูน่าหลงไหลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ศิษย์ของจอมปราชญ์ทั้งสองฝ่ายนั้นแตกต่างกันมากจริงๆทางด้านสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินนี้ทั้งปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่และปรมาจารย์เต๋าน้อยทำให้นางรู้สึกถึงความเก่งกาจ ในวิหารเทพทะเลแห่งเมืองอันสุยเมื่อยุงเลือดหายไปหลี่ฉางโซ่ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก้าวเดินไปมาช้าๆเขาพิจารณาข่าวที่ผู้บำเพ็ญเหวินจิงนำมาให้อย่างรอบคอบ สำนักบำเพ็ญประจิมเพิ่งเริ่มการประชุมเพื่อทบทวนความพ่ายแพ้หลังสิ้นศึกครั้งนี้ตามที่ผู้บำเพ็ญเหวินจิงบอกมาบรรดาศิษย์ของจอมปราชญ์บางคนเดือดดาลและบอกว่าต้องการวางแผนทำร้ายเจ้ากงหมิงทว่าศิษย์ของจอมปราชญ์คนอื่นๆไม่เอาด้วย ความจริงแล้วบรรดาศิษย์ของจอมปราชญ์เหล่านี้นั่นเองที่เป็นผู้จัดการแผนการปราบมังกรให้เชื่องของสำนักบำเพ็ญประจิมปรมาจารย์จอมปราชญ์ไม่ได้แทรกแซงใดๆ เขาเป็นห่วงเช่นกันที่สำนักบำเพ็ญประจิมเกลียดชังอาจารย์ลุงเจ้ายิ่งนัก แต่ผู้บำเพ็ญเหวินจิงเพียงได้ยินพวกเขาพูดถึงเท่านั้นไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะวางแผนร้ายเมื่อใดและอย่างไร อาจารย์ลุงเจ้าเพิ่งจากไปโดยบอกว่าจะกลับไปฝึกบำเพ็ญที่ภูเขาเอ๋อเหมยและยังบอกด้วยว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้น้องชายเทพแห่งท้องทะเลไปตามหาเขาที่ถ้ำหลัวฝูในภูเขาเอ๋อเหมยได้ ข้าจะเตือนอาจารย์ลุงเจ้าให้ระวังตัวได้อย่างไร หรือควรให้อาจารย์ลุงเจ้าไปซ่อนตัวที่เกาะซานเซียนเพื่อหลีกหนีภัยลามสามก่อนหลี่ฉางโซ่คิดอย่างรอบคอบอยู่พักหนึ่งจากนั้นก็รู้สึกว่าเมื่อดูจากวิธีการและตัวตนของเจ้ากงหมิงแล้วสำนักบำเพ็ญประจิมย่อมไม่อาจทำร้ายเขาได้ ในบรรดาศิษย์ของจอมปราชญ์แห่งสำนักบำเพ็ญประจิมไม่มีปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งมากนักในขณะนี้ชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่ของโลกอยู่ในสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินและสำนักบำเพ็ญเต๋า ความจริงแล้วข้าไม่จำเป็นต้องห่วงอาจารย์ลุงเจ้า ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ของข้ารับปากเองแล้วว่าเมื่อถึงเวลาเขาจะจัดการเอง ดังนั้นก็ไม่น่าต้องจะกังวลอะไรเมื่อเจ้ากงหมิงเผชิญหน้ากับสำนักบำเพ็ญประจิม หรือกล่าวอีกในหนึ่งเว้นเสียแต่ว่ามหาทันสวรรค์ปราบดาเทพจะทำให้ล่มสลายคนของสำนักบำเพ็ญเต๋าเข่นฆ่ากันเองไม่เช่นนั้นหากปรมาจารย์นอกสำนักบำเพ็ญเต๋าคิดลงมือจัดการกับเจ้ากงหมิงก็ย่อมพบกับความยากลำบากไม่น้อยไปกว่าการตบเจ้าสำนักปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ทงเทียนเจี้ยวจู่โดยตรง แล้วหากข้าอยากวางแผนทำร้ายอาจารย์ลุงเจ้าข้าจะใช้วิธีการใดได้ หลี่ฉางโซ่เริ่มคิดในมุมมองที่ต่างออกไปและคิดออกมาได้สองแนวทางอย่างรวดเร็วทว่าทั้งสองแนวทางนั้นก็เป็นเช่นการเดินไต่เชือกบนหน้าผา4และที่เลวร้ายที่สุดก็คือความตายของเขาเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าก็ได้แต่ขอพรหวังให้ท่านอาจารย์ลุงเจ้าพบพานแต่สิ่งที่ดีมีชีวิตยืนยาวที่มั่นคงปลอดภัยและสงบสุขไปอีกหลายร้อยหลายพันปีต่อไปในภายหน้าหลี่ฉางโซ่หัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เขาเริ่มวิเคราะห์ในใจสิ่งที่สองที่ผู้บำเพ็ญเหวินจิงส่งให้เขาคือการเตรียมการที่ตามมาของพวกเขา สำนักบำเพ็ญประจิมไม่ยอมละทิ้งอุดมการณ์ใหญ่ในการควบคุมมังกร และนั่นทำให้หลี่ฉางโซ่รู้สึกสบายใจขึ้นมาก 1. สดชื่นสดใสดูมีความสุข 2. เดิมมาจากปากดอกบัวกลิ่นหอมเป็นศัพท์ทางพระพุทธศาสนาพูดเชิงอุปมาซึ่งกล่าวถึงความสง่างามแต่ปัจจุบันนี้นิยมใช้เป็นปากคายกลิ่นหอมปากคายดอกบัวหรือกลิ่นหอมติดปากกันมากซึ่งมีความหมายทำนองพูดไม่ดีคำพูดจาไม่ดีไม่สบายใจไม่พอใจบ่นว่า กระทบกระเทียบ 3. หาที่คุ้มภัยหลบเลี่ยงปัญหา 4. ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายร้ายแรงถึงชีวิต ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้ว ตอนที่288โอสถทรงพลัง 2ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลี่ฉางโซ่กังวลว่าสำนักบำเพ็ญประจิมจะกลัวจนหัวหดและเลิกกดดันเผ่ามังกรหากเป็นเช่นนั้นที่ศาลสวรรค์คิดว่าจะเป็นชาวประมงหนึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องไร้สาระไปในทันที เยี่ยมไปเลย แม้จะพ่ายแพ้แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อยังคงมีกำลังใจสู้ต่อไปมุ่งมั่นไปที่การวางแผนกลอุบายยึดมั่นในเป้าหมายเดิมของพวกเขากล่าวได้ว่าพวกเขาเป็นแบบอย่างของสำนักบำเพ็ญที่ยิ่งใหญ่แห่งโลกบับการ ความจริงแล้วในเวลานี้มีศิษย์ของจอมปราชญ์บางคนของสำนักบำเพ็ญประจิมได้พิสูจน์แล้วว่าสำนักบำเพ็ญเต๋าก็สนใจเนื้อติดมันสองของเผ่ามังกรเช่นกัน นอกจากโชคแล้วสำนักบำเพ็ญประจิมก็ไม่ได้ไปกว่า3สำนักบำเพ็ญเต๋าหากพวกเขายอมถอยง่ายๆนั่นจะไม่แสดงให้เห็นว่าพวกเขากลัวสำนักบำเพ็ญเต๋าหรือเล่า เพื่อแข่งขันกับสำนักบำเพ็ญเต๋าพวกเขาก็ต้องจัดการยึดเผ่ามังกรให้ได้เร็วที่สุด แม้สิ่งต่างๆจะซับซ้อนมากขึ้นแต่ก็ง่ายดายขึ้นมาก สำนักบำเพ็ญประจิมระวังตัวมากขึ้นจากความพ่ายแพ้ครั้งนั้นเช่นกัน ตามข้อมูลที่ผู้บำเพ็ญเหวินจิงให้มาจุดสนใจต่อไปของสำนักบำเพ็ญประจิมจะมุ่งเน้นไปที่วังมังกรทะเลประจิมจากนั้นพวกเขาก็จะค่อยๆแทรกซึมเผ่ามังกรผ่านหุ่นเชิดและฉวยประโยชน์จากความขัดแย้งภายในเผ่ามังกรเพื่อผลักเผ่ามังกรไปที่ขอบหน้าผา3 ศึกสู้ในช่วงงานอภิเษกที่ยิ่งใหญ่ของอาวอีแม้กองทัพกบฏของเผ่าทะเลจะประสบความสูญเสียทั้งกองกำลังทหารและแม่ทัพแต่ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าทะเลแห่งสี่คาบสมุทรและเผ่ามังกรก็ได้ถึงจุดตึงเครียดอย่างยิ่งแล้ว การยั่วยุเล็กน้อยย่อมจะส่งผลให้เกิดการกบฏที่ขยายใหญ่ขึ้นไปในวงกว้าง ยิ่งไปกว่านั้นสำนักบำเพ็ญประจิมจะระดมกำลังเพิ่มเติมจากมหาตรีสหัสโลกธาตุเพื่อล้อมจับเผ่ามังกรต่อไป สำนักบำเพ็ญประจิมต้องการทำลายความภาคภูมิใจของเผ่ามังกรและให้เหล่ามังกรยอมคุกเข่าลงที่เชิงเขาหลิงซานเพื่อขอร้องให้สำนักบำเพ็ญประจิมรับพวกเขาไว้เป็นลูกน้อง สำนักบำเพ็ญประจิมต้องการความเจริญรุ่งเรืองจึงปรารถนาจะปราบมังกร ความเจริญรุ่งเรืองนี้มีอะไรดีเล่าก็แค่แข็งแกร่งขึ้นใช่หรือไม่ คำถามนี้ผุดขึ้นมาในใจของหลี่ฉางโซ่เมื่อวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วเขาก็ไม่พบอะไรเลย ช่างมันเถิดไม่ว่าจะอย่างไรความสงบสุขย่อมเป็นพร กล่าวจบหลี่ฉางโซ่ก็ส่งตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์กลับไปที่ห้องเก็บตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์ใต้ดินและเพ่งจิตส่วนใหญ่ของเขามุ่งไปที่งานเลี้ยงของงานอภิเษกในวังมังกรทะเลบุรพาเขายังคงกินดื่มและพูดคุยกับสหายเฒ่าของเขาเทพจันทราแม่ทัพสวรรค์2-3 คนและร่างจำแลงขององค์เง็กเซียนเพื่อบรรเทาความเบื่อหน่ายของพวกเขา มีการร้องเพลงและไร่รำไปรอบห้องโถงสาวทะเลและสาวหอยเดินไปมาทั่วห้องโถงพวกนางต่างถืออาหารเลิศรสทุกประเภทเพื่อให้บริการหากพบจานว่างเปล่าพวกนางก็เติมเต็มให้ในทันที ขณะนี้วังผลึกแก้วครึกครื้นไปด้วยกิจกรรมที่น่าตื่นตาทั้งร้องเพลงและไร่รำ แน่นอนว่าอ๋าวอี่และเจียงซื่อเอ๋อไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ตามกฎของเผ่ามังกรทั้งสองต้องไปที่เรือนหลังใหม่ของพวกเขาและจะออกมาได้หลังจากผ่านไป3 เดือนแล้วเพื่อให้มาถวายน้ำชาแก่ราชามังกร ในช่วงเวลานั้นมีค่ายกลมังกรขนาดใหญ่หลายชั้นคอยคุ้มกันหออันอบอุ่นนั้นยากที่ปรมาจารย์ธรรมดาทั่วไปจะมองทะลุผ่านไปเห็นสถานการณ์ภายในได้พวกเขาสามารถกลิ้งตัวไปมาทำทุกอย่างได้ตามต้องการอย่างสุดเหวี่ยง ขณะที่หลี่ฉางโซกำลังสนทนากับเทพจันทราก็มีภาพเหตุการณ์หนึ่งปรากฏขึ้นในใจของเขาบัดนี้ที่ยอดเขาหยกน้อยหลิงเอ๋อได้ขี่เมฆไปที่หอโอสถหลี่ฉางโซ่ยิ้มทันทีและกล่าวว่าเทพจันทราโปรดช่วยดูแลร่างจำแลงของข้าให้ด้วยข้ามีเรื่องต้องไปจัดการอื่น ได้สิ เทพจันทราพยักหน้าพลางแย้มยิ้มเขาค่อนข้างคุ้นเคยกับเรื่องนี้แล้ว ที่หน้าหอโอสถหลิงเอ๋อในชุดลายเมฆสีขาวล้วนค่อยๆขับเคลื่อนเมฆลงมาช้าๆ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดคราวนี้หลิงเอ๋อจึงไม่ได้เข้าไปในหอโอสถอย่างเปิดเผยมากนัก แต่เดินเงียบๆไปที่ประตูแทนแล้วใช้มือเล็กๆจับที่ขอบประตูก่อนจะแอบยื่นศีรษะที่ทำผมทรงเมฆเอาไว้แล้วมองเข้าไปในหอโอสถ ศิษย์พี่ มีอันผิดปกติใดหรือหลี่ฉางโซ่ลุกยืนขึ้นมาจากเตาหลอมโอสถและหันไปมองหลิงเอ๋อพลางเอ่ยถาม ทันใดนั้นหลิงเอ๋อก็หน้าแดงและกล่าวเบาๆว่าท่านปรมาจารย์ใหญ่ให้ข้ามาเชิญขอให้ท่านได้โปรดไปพบด้วยเจ้ากะ หากนางประสงค์จะเรียกข้าก็ย่อมเรียกได้ท่านปรมาจารย์เป็นผู้อาวุโสของเราใหญ่เจ้าต้องพูดว่าได้โปรดด้วยเล่าหลี่ฉางโซ่ยกเสื้อคลุมของเขาขึ้นและเมื่อเห็นสภาพของหลิงเอ๋อในเวลานี้เขาก็เข้าใจอะไรบางอย่างได้ในทันที ท่านปรมาจารย์ใหญ่ถามอะไรที่ทำให้เจ้าขัดเขินหรือ ศิษย์พี่ท่านได้ยินหรือไม่หลิงเอ๋อรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหลี่ฉางโซ่ส่ายศีรษะและดุยิ้มยิ้มว่ามันเขียนทุกอย่างไว้บนใบหน้าของเจ้าหมดแล้วไฉนจะต้องฟังเล่าไปกันเถิดไปดูกันเลยตามที่ข้าคาดไว้ปรมาจารย์ตัวน้อยหมดความอดทนและอยากคืบหน้าต่อไปอีกขั้นกับปรมาจารย์หวางฉิงผู้สูงส่งจริงๆเช่นนั้น ก็ดีเหมือนกัน เจ้ากะหลิงเอ๋อเม้มปากแล้วตามหลังศิษย์พี่ของนางไปบนก้อนเมฆและขยับเข้าหาเขาอย่างไม่ตั้งใจเล็กน้อย แต่เมื่อมองขึ้นไปที่แผ่นหลังของหลี่ฉางโซ่ นางก็อดจะนึกถึงยามที่พวกเขาอยู่ริมทะเลสาบด้วยกันไม่ได้จู่ๆศิษย์พี่ ชา หือหลี่ฉางโซ่หันศีรษะไปมองศิษย์น้องหญิงของเขาอย่างแปลกใจและพบว่าหลิงเอ๋อกำลังเอามือปิดหน้าของนางขณะที่มีควันสีขาวก็ลอยขึ้นมาจากศีรษะหลี่ฉางโซ่ก็ตกใจเช่นกัน เหตุใดสตรีผู้นี้ยังผ่านมันไปไม่ได้สักทีผ่านมากว่า10 ปีแล้วนะ เขาแค่ล้อเล่นเมื่อทำเช่นนั้นหากเขาจูบในตอนนั้นแค่เขาไม่ควรคิดมากเกินไปเกรงว่าความคิดของเขาจะชักนำเขาไปสู่การกระทำตามจริงๆหลี่ฉางโซ่ขี่เมฆพาหลิงเอ๋อไปที่กระท่อมมุงจากเดิมที่หลิงเอ๋ออยากฉวยโอกาสหลบหนีแต่ปรมาจารย์ใหญ่เจียงหลินเอ๋อของนางได้กล่าวออกมาว่าหลิงเอ๋อเข้ามาพร้อมกันเลยหลิงเอ๋อจึงทำได้เพียงก้มศีรษะรับแล้วเดินตามศิษย์พี่เข้าไปในบ้าน เจียงหลินเอ๋ออยู่ในชุดยาวสง่างามและนั่งคุกเข่าอยู่หลังโต๊ะเตี้ยใบหน้างดงามของนางเต็มไปความเคร่งขรึม เมื่อเห็นศิษย์หลานทั้งสองเข้ามาในบ้านเจียงหลินเอ๋อก็ยกมือขึ้นเพื่อวางข่ายอาคมหลายชั้นแล้วมองไปที่หลี่ฉางโซ่ด้วยใบหน้าที่ดูจริงจัง เจียงหลินเอ๋อทุบลงบนโต๊ะเบาๆด้วยหมัดซ้ายแล้วจนเกิดเสียงดังตูบ ต่อไปห้ามผู้ใดหัวเราะเชียวนะ ทั้งสองศิษย์พี่น้องล้วนสับๆในทันทีท่านปรมาจารย์ใหญ่โปรดอย่ากังวลเลยขอรับหลี่ฉางโซ่กล่าวต่อให้พวกเราได้ยินเรื่องขบขันมากเพียงใดพวกเราก็จะไม่หัวเราะอย่างน้อยก็จะไม่หัวเราะออกมาดังๆหลิงเอ๋อก็พยักหน้ารับหงึกงักซ้ำแล้วเล่าเจ้ากะท่านปรมาจารย์ใหญ่โปรดอย่ากังวล ข้า เจียงหลินเอ๋อสูดลมหายใจเข้าลึกและทรุดตัวลงหมดพลังไปในทันทีนางนอนลงบนโต๊ะและถอนหายใจแล้วใช้เสียงแหบแห้งราวกับคนที่กำลังจะตายจากความกระหายและหิวโหยตะโกนเสียงแหบแห้งออกมาเบาๆว่าฉางโซ่มาช่วยข้าด้วยปรมาจารย์ใหญ่ของเจ้าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ท่านปรมาจารย์ใหญ่เกิดอันใดขึ้นกันแน่หรือเจ้ากะ เจียงหลินเอ๋อหน้าแดงแต่ก็กลับมาเป็นปกติและดูมีชีวิตชีวาขึ้นจากนั้นนางก็ลุกขึ้นนั่งแล้วเท้าเอวของนาง หากกล้าและมั่นใจพอก็จะไม่อายแต่อย่างใดเลย ข้าเพียงทำตามความรู้สึกจากใจข้าอยากพัฒนากับฟู่กุ้ยเอ๋อต่อไปไปอีกขั้นหลิงเอ๋อกล่าวว่าเจ้ามีโอสถปรารถนาเอามาให้ข้าสักหน่อยเถิดข้าจะให้เขากินมันแล้วข้าจะให้แน่ใจว่าข้าวสารจะกลายเป็นข้าวสุกหลี่ฉางโซ่เงียบงันทันที เขาหันไปมองหลิงเอ๋อที่รีบส่ายศีรษะนางไม่ได้สอนท่านปรมาจารย์ใหญ่เช่นนั้นอย่างแน่นอน เพราะในท้ายที่สุดปรมาจารย์ใหญ่ตัวน้อยก็เคยใช้ชีวิตอยู่ภายนอกมาก่อน นางท่องไปทั่วได้รู้เห็นทุกสิ่งมากมายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงแม้นางไม่เคยกินเนื้อหมูแต่จะไม่เคยเห็นหมูวิ่งมาก่อนสี่หรือเล่า ท่านปรมาจารย์ใหญ่แม้โอสถปรารถนาจะได้ผลแต่ก็ไม่ใช่โอสถรักษาที่ถูกต้องนะขอรับ หลี่ฉางโซ่ยิ้มพลางหยิบขวดน้ำเสน่หาที่ใช้หลอมโอสถปรารถนาออกมาแล้ววางมันไว้ข้างหน้าท่านปรมาจารย์ใหญ่ตัวน้อยของเขา ท่านปรมาจารย์ใหญ่ของสิ่งนี้มีชื่อว่าน้ำเสน่หาที่สกัดกลั่นมาจากหนอนกู่พิษรักและเป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักของโอสถปรารถนาซึ่งผสมลงในสุราได้ทว่าก่อนจะใช้มันท่านควรบอกปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งก่อนจึงจะดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันโดยไม่จำเป็นขอรับ เจ้ามีของสิ่งนั้นจริงๆหรือ เจียงหลินเอ๋อกระพริบตาเบาๆพลางเก็บขวดกระเบื้องเคลือบแล้วกระแอมไปออกมาสองครั้งจากนั้นก็เอ่ยสั่งสอนอย่างชอบธรรมว่าฉางโซ่อย่าคิดมากเกินไปเมื่อกล่าวถึงเรื่องระหว่างชายและหญิงเราต้องปล่อยให้ดำเนินไปตามธรรมชาติดูโอสถที่เจ้าหลอมขึ้นมาแล้วยังเป็นโอสถปรารถนาและน้ำเสน่หาอีกเอ๋ เหตุใดเจ้าถึงยังพร่ำบ่นเล่า ท่านปรมาจารย์ใหญ่ขวดน้ำเสน่หานี้มีราคาถึงศิลาวิญญาณ 6,600 ก้อนขอรับ นอกจากเรื่องเช่นนี้แล้วเจ้าก็โดดเด่นในด้านอื่นๆดีทีเดียวฮ่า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 ข้าจะไปเตรียมสุราก่อน 1. ผู้เขียนปรับมาจากนกปากซ่อมกับหอยต่อสู้กันชาวประมงได้รับผลประโยชน์คือมีสองฝ่ายต่อสู้กันจนไม่เป็นผลดีต่อทั้งคู่เฉกเช่นนกปากซ่อมกับหอยต่อสู้กันและสุดท้ายฝ่ายที่3ก็ได้ผลประโยชน์ไปเปรียบดั่งคนตกปลาที่รอเวลาตักตวงผลประโยชน์ซึ่งเปรียบสำนักบำเพ็ญประจิมกับเผ่ามังกรดุจะนกปากซ่อมและหอย ส่วนสารสวรรค์ก็ดั่งชาวประมงหรือหมายถึงคนที่ได้รับผลประโยชน์โชคลาภโดยไม่ต้องทำอะไรหรือโดยไม่คาดคิด 2. ความอุดมสมบูรณ์หรือของชั้นดี 3. ต้อนให้จนมุมถึงทางตันอับจนหนทาง 4. คือถึงไม่ได้รู้จริงแต่ก็ต้องได้เห็นหรือรับรู้รับฟังจากใครมาบ้าง ซึ่งในที่นี้ก็คือแม้เจียงหลินเอ๋อจะไม่มีประสบการณ์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงโดยตรงแต่ก็ต้องรู้เรื่องนี้